สวัสดีครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับข้อข้อถามของ ข้อซักถามของเพื่อนๆ YouTube รวมกันนะ ผมก็เลยมารวมตอบสักทีหนึ่ง ให้ความเข้าใจเรื่องการ ต่อท่อ PVC นะฮะ บางบางรายบอกว่าทำไมต่อแล้วน้ำถึง กักน้ำเปิดแล้วก็ท่อไม่อยู่นะฮะ ผมก็นำเรียนว่าการ ต่อท่อ PVC เนี่ย ถ้าเผื่อเป็นท่อใหญ่ ท่อใหญ่ขนาดนี้ครับ สองนิ้วขึ้นไปหรือ นิ้วครึ่งเนี่ย เป็นท่อระดับระบายน้ำธรรมดาเนี่ยผมแนะนำให้ใช้กาว กาวน้ำ นะฮะ กาวน้ำทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าเผื่อเป็นท่อที่มีความดันสูงใช้ใช้กับงานบ้านทั่วไปเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้กาวดีพาร์ท กาวดีพาร์ทเนี่ย จะเป็นกาวที่ความเข้มข้น นะชนิดเข้มข้น ทนต่อแรงดันอะไรนี่นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยผมใช้ตลอดนะครับ ดังนั้นการ การใช้เนี่ยผมอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะได้ให้แปรงเล็กครึ่งนิ้วเนี่ยป้ายปรากฏว่าเราขัดนะฮะ เราก็จะขัดแรกเราก็จะขัดสมมติเราจะต่อเนี่ยในกรณีเนี้ยนะฮะผมก็จะขัดให้ดูว่า เราจะใช้กระดาษทรายน้ำละเอียด กระจายน้ำเบอร์ละเอียดหน่อยนะเข้าไปขัด วนเลยครับขัดวนให้ มันจะเป็นรอยละ ทำให้ผิวเขาเปิดละนะฮะ เนี่ยผิวเปิดละ เพราะกระดาษทราย น้ำขัดเหล็กเนี่ยจะมีความคมแล้วก็ละเอียดมากกว่าเนี่ยสมมติเราจะติดสองด้านนะครับ เราก็ ขัดให้ให้เขารับรู้ว่าเราจะติดกาวให้มันมีการยึดเกาะ อ่ะเนี่ยมันก็จะ ผิวมันก็จะเริ่ม สากแล้วนะฮะขณะเดียวกัน เราจะต่อท่อ เราก็จะใช้กระดาษทรายตัวนี้แหละครับขัด นะฮะ ขัด ขัดผิวนะฮะ ขัดผิวในระยะที่เราจะต่อ นะทีนี้มันมีเคล็ดอีกตัวหนึ่งก็คือระยะที่เราจะเข้าไปสวมเนี่ย เราจะต้องตะไบ เขาใช้ตะไบแต่นี้ผมใช้ใช้ ใช้กระดาษทราย ติดกาวแล้วก็ใช้ไม้ มันจะทำงานได้ง่ายกว่าตะไบนะฮะ ถูเลยครับถูเลยเนี่ยถูแล้ว เพื่อเป็นทางสลบประมาณ ประมาณสิบองศาสลบลงไปนะ นะ นะประมาณเราถูเพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทราบนะครับ ถูปลายเลยครับปลายนี่เราตัดให้ได้ฉากนะอย่าอย่าอย่าไปเบี้ยวนะเบี้ยวไม่ได้เบี้ยวเฉียงอะไรนี่ไม่ได้ เพราะว่าระยะที่มันจะยึดเกาะเนี่ยมันมันน้อยลงแล้วนะเนี่ยที่ผมขัดนี่จะมีร่องรอยแล้วเห็นไหมฮะ ความคมของกระดาษทรายมันไปทำรอยแล้วนะแล้วก็ขัดขัดแต่งแต่งปากให้มันเรียบร้อยเลยครับ ให้ได้ฉาก นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใช้กระดาษทรายเนี่ย ติดกับกาวหนังเขาเรียกกาวหนังนะตามร้านค้าวัสดุค้าฮาร์ดแวร์มี ทาเวลาใกล้แห้งเหมือนคล้ายๆกาวติดรองเท้าแล้วปะเลย มันจะมันจะแน่นเลยฮะทน เนี่ยเราก็ถูถูจนมันได้มุมฉากเรียบร้อยแล้ว แต่งปลายเนี่ยแต่งจนมันเราดูแล้วมันพอสมควรแล้ว นะตัวนี้ตัวสำคัญมากครับบางคนไม่เข้าใจว่าตัดแล้วก็ติดกาวไปเลยไม่ใช่ครับ มันมีวิธี อันนี้ก็ส่วนใหญ่คนก็จะไม่ได้ทำกัน บางครั้งก็เห็นว่ามันเป็นการเสียเวลาก็ไม่ทำแต่จริงๆนะมันมีประโยชน์มากต่อการทำงานนะฮะ นี่ผมอธิบายว่า มันมันจะมีประโยชน์ตรงไหนฮะ เวลา เราขัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เวลาเราต่อท่อเนี่ย อันนี้ประมาณความลึกเนี่ย ยังน้อยกว่าท่อปกติข้อต่อปกตินะอย่างพวกบอลวาล์วเป็นต้นนะบอลวาล์วที่รับแรงปั๊มน้ำอะไรพวกเนี้ย เวลาเราดันเข้าไปเนี่ย เราก็หมุนนะ หมุนให้ ให้สนิทเลยแล้วก็ขยับให้ทีแล้วกลับมาที่เก่า เหมือนเรา mark ไว้แหละครับ เรา mark สมมตินะเรา mark ไว้ไง ทากาวเข้าไปเลยครับทาสองด้านนะในด้านนอกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ขยับพอมันกาวเข้าไปมันจะลื่นนิดหน่อย แล้วก็ดันจนสุดนะขยับไปขยับนิดหน่อยแล้วก็กลับไปที่เก่า ฮะ เพื่อเพื่อให้ให้กาวมัน ให้กาวมันเคลียร์เคลียร์หน้าของมันให้เต็มที่นะ แล้วทีนี้จังหวะที่เรา เราทากาวสองด้านเนี่ย เราเข้าไปสวมเนี่ยกาวมันจะ มันจะออกออกันอยู่ตรงริมๆเนี่ย มันก็ทำให้ช่วยยึด ขอบของท่ออีกทีหนึ่ง ซึ่งผมทดลองทำอย่างนี้มาเนี่ย โอกาสรั่วแทบไม่มีเลยนอกจากท่อแตก นะ มันก็จะมา มาออตรงเนี้ยเป็นเยื่ออยู่ เพราะเราดันกาว สองด้านเข้าไปเนี่ยกาวมันก็จะไป ไปรวมกันอยู่ปลายเนี่ย เราบากเนี่ยเพื่อให้เนื้อกาวที่ออกมาเนี่ยได้ได้คุมปลายนี้อีกทีหนึ่ง ก็จะถาวรเลยมั่นใจได้ว่างานไม่ต้องกลัวว่ามันจะรั่วซึมหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วกรณีวาล์วก็ดีท่อก็ดี การเสียบเข้าไปเนี่ยต้องให้มันได้ระยะนะฮะ ไม่ใช่เราเสียบแค่ครึ่งเดียวเราก็ พอแล้วไม่ใช่นะฮะ เวลามันแรงดันน้ำมาเราติดกาวไว้แน่นนี้มันหลุดเลยนะฮะแรงดันน้ำมันอัดอยู่นี่มันออกไม่ได้ฮะมันดันปั๊มดันดันอยู่หลุดเลย แต่ถ้าเกิดเราทำตามที่บอกเนี่ยแล้วรอทิ้งไว้สักห้านาทีเมื่อติดแล้วนะฮะ ติดแล้วรอทิ้งไว้ห้านาที บางคนก็ละเอียดถึงขั้นว่า เวลา เวลาเสร็จแล้วเขายังมีป้ายกาวรอบนอกอีกเลย นะใช้ป้ายกาวรอบนอกนี่อีกเลยนะ ป้ายกาวรอบนอกอีกเลย อีกชั้นหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ห้านาที ก่อนจะทำให้ขอให้ท่อแห้งนะอย่าเอาท่อที่เปียกน้ำมาทำเอาผ้าเช็ดให้แห้งเลยทั้งทั้งสองฝั่ง ทั้งตัวต่อแล้วก็ตัวที่เราจะใช้งานนะฮะ แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการรั่วหรอกครับ นะจะมีปัญหาเรื่องการรั่ว ทีนี้ในกรณีเราใช้แปรงเนี่ยไม่ถนัดบางทีไม่ถนัดแปรงที่ครึ่งนิ้ว บางทีก็ไม่ถนัด ทีของผมก็ มันบางที กาวเนี่ยมันมันแห้งเร็วบางทีผมใช้นิ้วเลย หมุนเลย แล้วไม่อันตรายฮะเวลาเราทำงานเสร็จเนี่ยกาวมันไม่ไม่มันไม่มา ทำอันตรายต่อผิวหนังแล้วหรอกครับมันลอกมาเป็นแผ่นเฉยๆบางทีมันไม่ทัน จังหวะที่แปรงเราเนี่ยมันไม่ทันกัน แล้วกาวมันจะแห้งภายในไม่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  ไม่นานเนี่ยเราต้องรีบทำให้ได้ ต้องใช้กลายเป็นใช้นิ้วแทนหรือไม่ก็ใช้ ปลายไม้ ที่พันกับพวกสำลี อ่าขนาดให้ขนาดนี้ก็ได้ พันสำลี อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มาอีกกรณีหนึ่งที่กรณีน้ำรั่วมากก็คือ ข้อต่อนะ ข้อต่อเนี่ยจะเป็นสามทางข้องอทองเหลือง ต่อตรงทองเหลือง งอทองเหลืองก็ดี นะมันมันมีหลายหลายแบบ แต่ก็อยู่ในลักษณะที่ที่ผมให้ดูนี่แหละครับ ทำไมเราถึงใช้ทองเหลือง ในการฝังห้องน้ำ งานงาน งานปั๊มน้ำ เพราะทองเหลืองนี่มันจะ รับ แรงเวลาเราหมุนท่อเข้าไปขันท่อเข้าไปอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่แตกปีออกมานะเพราะมันมีโลหะต่อโลหะด้วยกันนะ ก็ไม่ต้องไปรื้อเวลาห้องน้ำเนี่ยทำมาแค่ ปูกระเบื้องซะอย่างดีเลยแต่กลับไปใช้ท่อ PVC ที่เป็นพลาสติก PVC ธรรมดา อ่าไม่ไม่ไม่มีทองเหลือง นะซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำให้ใช้เป็นทองเหลืองอย่างเดียวสามทางก็เป็นทองเหลืองทางแยกก็เป็นทองเหลือง นะ อย่างกรณีท่อเราจะต่อเป็นฝักบัวขึ้นไปเนี่ยท่อกลางเนี่ยจะเป็นท่อ ท่อน้ำทั่วไปก็ต้องใช้สามกลางเป็นทองเหลือง ขึ้นไปก็เป็นฝักบัวก็ขึ้นไปก็ต้องใช้งอทองเหลือง ถ้างานมันก็จะปลอดภัยเนี่ย และการทำงานก็ใช้วิธีที่ผมบอกเนี่ย บางทีมันมีเศษดินเศษอะไรเราก็ต้องล้างให้สะอาดเอาผ้าเช็ด นะ เศษดินที่มันค้างอยู่เศษทรายเนี่ยครับ ล้างให้สะอาดเอาผ้าเช็ดแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทราย ขัดไปเรื่อยฮะ แล้วเราทำอย่างที่บอกนี่ก็ มันก็จะสมบูรณ์ถาวร กาวนี้เวลาต่อท่อ ในห้องน้ำอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้หรอกครับ เพราะการละลายผิวของเขาเนี่ยละลาย ละลายความเข้มข้นจะสู้กาวแบบนี้ไม่ได้ เพราะราคามันต่างกัน ราคามันต่างกันนะฉะนั้นเวลาเราทำงานแล้วเนี่ย โอกาสที่ ความผิดพลาดมันจะไม่ค่อยมีหรอกครับถ้าเกิดเราใช้ของที่ดีแล้วรู้จักวิธีใช้แล้วกรณี กรณีก๊อกเหมือนกันนะเราใส่ไปแล้วมันหลวม หลวมจะทำยังไงเราก็ลองใช้ผ้าเทปเนี่ยพันก๊อกให้มันหนาขึ้น เพื่อให้บิดให้มันได้ฉากเลย พันพันหนาขึ้นสักสามสี่รอบ เดี๋ยวเราดูว่ามันฉากแล้วมันแน่นแล้วอันนี้ก็อยู่นะบางทีเราหลวมท่อใส่แล้วยังหลวมนี่แสดงว่าผ้าเทปเราพันเนี่ย มันไม่สามารถจะให้เกลียวมันสมดุลกับเกลียวในเกลียวนอกได้นะเราก็เพิ่มโดยการพันเกลียวเข้าไปใหม่ ผ้าเทปที่เข้าไปใหม่นะฮะ แล้วก็ใช้อย่างหนาอย่างหนาอันใหญ่นะมันจะมีรอนใหญ่รอนเล็กนะไอ้ผ้าเทปเนี่ยนะ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกรณีท่อเหมือนกัน ท่อต้องใช้ท่อยี่ห้อ ยี่ห้อที่มีมาตรฐาน นะฮะอย่าไปใช้ ยี่ห้อที่ พอใช้ได้หรืออะไรนะความหนาของท่อเนี่ย สิบสามจุดห้า สแควร์มิลนะ เขาจะใช้ท่อ สิบสามจุดห้า ส่วนใหญ่ที่ท่อเราใช้ทั่วไปนะ ผมก็นำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ให้ เพื่อนได้ทราบครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ